ไลฟ์สไตล์วันยุ่งหรือวันหยุด มีมากมายกินเที่ยวเรียนสนุก ดูหนังฟังเพลงเพราะมีความสุขรับรอง เราคัดมาอย่างดีมีทุกอย่าง มีทุกความต้องการให้คุณก่อน มาสิมาทางนี้คุณเป็นที่หนึ่งแน่นอน Lady First
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้หญิงทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งวาไรตี้โชว์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณผู้หญิงเป็นอันดับหนึ่งครับ
เพื่อทำให้คุณผู้หญิงกลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งประจำบ้านอย่างแท้จริง
บราโว
ไม่มีวันผิดแล้วค่ะ เพราะเราอ่านเอาเลย
แม้ว่าจะอ่านจากสคริปต์แต่อย่างน้อยก็ยังพูดถูก พูดมา จะเอาจริงๆไหมปุกกี้ฉันว่าคุณผู้หญิงทางบ้านจำได้แล้วว่าสโลแกนรายการเราคืออะไร
คือฉันต้องไม่ต้องพูดแล้วใช่ไหมคราวหน้า
หรือยังไงใครอยากจะเป็น
ฉันได้ไม่ต้องท่องแล้ว
ใครอยากจะเป็นพิธีกรหน้าใหม่กับรายการสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้ส่งเรื่องส่งโปรไฟล์มา
ก็แล้วแต่
โอ้ โอเค
อ่ะ
วันนี้วันพุธปุกกี้วันนี้วันพุธคนที่เป็นคอละครก็จะรู้ว่าวันนี้เป็นวันของดอกส้มสีทองละจ๊ะ
ค่ะ เป็นไงคุณเรื่องราวคืบหน้าถึงไหนแล้ว
ก็ล่าสุดบุกกี้เขามีผลโหวตมาเอ้ยไม่ใช่ผลโหวตผลโหวตแบบเป็นเดอะสตาร์เขามีทำผลวิจัยมา บอกว่าประชาชนเสียงส่วนใหญ่ทั้งประเทศเห็นด้วยที่จะให้ดอกส้มสีทอง
ค่ะ
ได้ออกอากาศต่อไป ฉันเลยมีความสุขมากฟินเหลือเกิน
น่ะ แฟนเขาเหนียวแน่นจริงๆนะคะ
ถูกนะยังไงคืนนี้อย่าลืมรอดูกันนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเมาส์กันนะแต่ช่วงสุภาพสตรีขี้เมาอ่ะแล้ววันนี้มีอะไรบุกกี้
ค่ะ อ่ะ วันพุธแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเราจะเชิญกูรูมาเพื่อแก้ปัญหาจุกจิกกวนใจให้กับคุณผู้หญิงทุกท่าน กับช่วงนี้ค่ะ
ถูก
สุภาพสตรีมีแขก
จ้า
สุภาพสตรีมีแขก
อย่างที่เราเคยบอกไปนะครับตอนที่เราแนะนำช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วที่เราบอกไปว่าสุภาพสตรีมีแขกเนี่ยไม่ใช่เอะอะเราจะเชิญขี้หมูขี้หมาตาสีตาสาที่ไหนมาออกรายการไม่ใช่นะครับ
ค่ะ หมูขี้หมาขี้หมูขี้หมา
บุคคลแขกรับเชิญท่านนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่คุณผู้หญิงเนี่ยเขียนจดหมายนะ letter มาหรือว่าส่งอีเมลมาบอกเราว่าอยากให้มา ให้คำปรึกษาในด้านต่างๆที่คุณผู้หญิงเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ และไม่น่าเชื่อว่า
นี่นี่นี่อ่านที่อยู่นิดนึงที่ส่งมานะครับ
คุณคะ
ไม่น่าเชื่อว่า
เรามีจดหมายฉบับแรกมาแล้วจากคุณผู้หญิง ทีมงานขอผ้าเช็ดหน้าด้วยน้ำตาไหลค่ะ
เขียนบ้าง นึกว่าจะต้องให้ทีมงานเป็นหน้าม้าเขียนมาปรึกษาซะแล้วมีจริงๆอ่ะเดี๋ยวโชว์นิดนึงโชว์
ไม่ค่ะมีค่ะสุทธิหนึ่งฉบับทั้งหมด
หนึ่งฉบับถ้วน
อ่านี่โชว์ดูนะคะ
อ่ะเดี๋ยวดูที่เขียนมานิดนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ที่เขียนมา
อ่ะมาอ่านเลยบุกี้
อ่านเลยนะคะเพื่อเป็นเกียรติ
มา
สวัสดีค่ะพิธีกรทั้งสองท่านสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางรัศมียศเรืองอายุ สี่สิบสองปีเป็นแม่บ้านลูกสองแล้วอยู่จังหวัดสมุทรปราการดิฉันชอบดูรายการสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมากโดยเฉพาะช่วงสุภาพสตรีมีเคล็ดลับ
อื ม จ้า จ้า ค่ะ
เพราะดิฉันลองเอาไปทำตามก็ได้ผลค่ะอย่างเมื่อวานเนี้ก็ลอง
ได้ผลเหรอ <laughs> ได้ผลใช่ไหม
นี่ไม่ได้เขียนมาอวยกันเล่นๆใช่ไหม
<laughs> โอเค
เมื่อวานเนี่ยเอาเบกกิ้งโซดาไปเช็ดเครื่องใช้ไฟฟ้าก็สะอาดเอี่ยมไปหลายชิ้นเลยได้ผลดีเกินคาดวันนี้ฉันมีปัญหาอยากจะปรึกษาพิธีกรทั้งสองนะคะคือช่วงนี้ดิฉันต้องไปงานเลี้ยงอยู่บ่อยๆ
อืม อ่า
เห็นคนอื่นเขาแต่งหน้ากันสวยฉันก็อยากแต่งบ้างนะอิจฉาเขา
ไม่ใช่
ลูกก็ทักว่าทำไมแม่ไม่แต่งหน้าบ้างเนี่ยเพราะจะบอกลูกยังไงล่ะคะเพราะว่าเราแต่งไม่เป็น
อ่า อ๋อ
หลักจะขอขอให้พิธีกรทั้งสองท่านเนี่ยเชิญแขกรับเชิญที่สอนการแต่งหน้าในรายการบ้างค่ะจะรอติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
อืมแหม
อืม
ปัญหาเดียวกับแม่ฉันเลย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นแม่แต่งหน้าเลยจริงๆแล้วเวลาไปไปงงไปงานอะไรเงี้ยมีแต่ตัวเอง
จริงเหรอคะ เห็นแต่ แล้วตอนเด็กๆคุณขโมย <laughs> ของใครล่ะ
<laughs> อันนั้นของพี่ที่เป็นญาติไม่ใช่ แม่ไม่เคยแต่งแต่ก็เข้าใจผู้หญิงบางท่านที่แบบไม่เคยแต่งหน้าอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะต้องแบบ
ค่ะ ก็จะเคว้งคว้างเออเคว้งคว้างทำยังไงดี
อาจจะต้องแต่งขึ้นมาก็เออเออทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างงี้ อ่ะคุณผู้หญิงขอมาแบบนี้ชื่ออะไรนะครับคุณอะไรนะจำได้ไหม
คุณรัศมีค่ะ
คุณรัศมีขอมาแบบนี้นะครับวันนี้เราก็จะจัดกูรูด้านเอ่อดูแลพืช
การแต่งหน้าดูแลเพื่อสวย
เอ่อ พืชพืชสวนได้ไม่ใช่
คนละเรื่อง
ขอมาแบบนี้กูรูของเราก็ต้องเป็นกูรูที่เกี่ยวกับการแต่งหน้าใช่ไหมวันนี้นะครับแขกรับเชิญที่เราเชิญมาเนี่ยเธอจะมาบอกเทคนิคการแต่งหน้าง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ชีวิตนี้เนี่ยไม่เคยเจอการแต่งหน้าเลยนะครับรวมถึงจะบอกข้อแนะนำต่างๆเกี่ยวกับการที่ทำให้คุณผู้หญิงสวยได้ด้วยการแต่งหน้านะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอเชิญพบกับคุณแอนนะครับวัลยาลิมปชยาพรนะครับ makeup artist อิสระซึ่งเธอจะใช้ศิลปะในการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าเนี่ยทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยสวยได้ในพริบตาอย่างง่ายๆโอเคพร้อมแล้วขอเชิญคุณแอนเลยครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
อ่ะตายแล้ว
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงมาจากบ้านเราเลยเหรอ
เข้ามาจากบ้านเราได้ยังไงคะเนี่ย
เมื่อคืนยังไงฮะนอนค้างนี่หรือไงคุณแอนเชิญนั่งครับ
เชิญนั่งค่ะ
ก็ตอนแรกก็เห็นว่าที่นี่นอนสบายดี
นี่เตรียมของมาพร้อมนะ
นี่ดู
ใช่ค่ะ
ดูเป็นสัญลักษณ์นิดนึงนะคะว่าเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเลย
อุปกรณ์คู่ชีพ เออ
ดูก็ดู
เออ
ถือมา
ว่าเป็นอาชีพอะไรบุกี้อย่างเงี้ย
อ่าเก็บแชร์
ไม่ใช่ค่ะ
คุณเก็บแชร์หรือเปล่า
มาคุณแอนเดี๋ยววางของก่อนนะครับโอเค
ได้ค่ะ
ค่ะ
คุยกันนิดนึงคุณแอนตอนนี้ เป็นในเมื่อกี้บอกไว้ว่าเป็น makeup artist อิสระ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีผลงานอะไรบ้างครับเลยลองคร่าวๆหน่อย
อืม อ่านะคะก็ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็รับเกี่ยวกับพวกแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ แล้วก็พรีเวดดิ้ง
จ้ะ
อืม
มีแฟชั่นบ้างค่ะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าให้กับเครื่องสำอางอาร์ติสตรีค่ะ
อืมช่วงนี้งานชุกไหมฮะ
โอ้โห
งานเยอะมาก
นั่นเองนะคะ
แน่นแน่นนะ
น่าอยู่ เดี๋ยวช่วงนี้สาวๆอยากสวยกันเยอะ
ค่ะ
อ่า
แต่งหน้าอ่ะถามคำถามนิดนึงพอดีฉันก็แต่งหน้ามาตลอดชีวิตแล้วค่ะแต่ก็อยากถามท่านผู้ชมเฉยๆถามว่าการแต่งหน้าจริงๆเนี่ยมีความจำเป็นกับคุณผู้หญิงมากน้อยแค่ไหนคะคุณแอน
อืม
อืม
อืมสำหรับแอนคิดว่าจำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเราแต่ละคนเนี่ยมีรูปหน้าที่ต้องเรียกว่าไม่ไม่ perfect ตั้งแต่
เออ
แรกเกิด <laughs> นะคะทีนี้เนี่ยการที่เราแบบอยากจะเสริมจุดเด่น
คุณ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
แล้วก็กลบจุดด้อยของเราเนี่ยเครื่องสำอางสามารถทำได้นะคะ โดยที่เราแบบไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆทำศัลยกรรม
อืม อื
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ
ม
ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องสวยจากภายในมันถึงจะออกมาภายนอกใช่ไหมคะ
จ้ะ
ถูกค่ะ
แต่มันยากถ้าสมมุติว่าเราก็ทำภายนอกแล้วก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวเรา
อืม
มันยาก
ก็จะภายในสวยขึ้นเอง
อืมคือ
ได้ค่ะ
อืม
คือเป็นการเอาข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะลงไปข้างในเอง
เดี๋ยวข้างในค่อยว่ากัน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะค่อยซึมซับเข้าไป
พอรู้สึกว่าเปล่งปลั่งสดสวยสวยแล้วใช่ไหมอืม
ค่ะ
อืม
ถึงว่าอย่างที่เขาบอกอะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งใช่ไหมอะแล้วอย่างจดหมายจากคุณผู้หญิงทางบ้านอย่างเงี้
ถูกค่ะ
อืม
ยสำหรับคุณแม่บ้านที่เมื่อกี้สี่สิบกว่าแล้วใช่ไหม
สี่สิบสองเธอไม่เคยแต่งหน้าเลย
ไม่เคย ไม่เคยแต่งหน้าเลยคุณนายว่าไงคิดว่าไหวไหมถ้าจะมาแบบว่าช่วงเนี้ยมาเรียนรู้ตอนเนี้ย
อืม ได้ค่ะได้เพราะว่าจริงๆแล้วการแต่งหน้าเป็นเรื่องง่ายมากนะคะเพียงแต่ว่าเราก็รู้วิธีนิดหน่อยแล้วก็มา
อืม
ลองฝึกทุกวันน่าจะทำได้
เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะให้คุณ
อืม
อ่า
นายแนะนำก่อนนิดนึง
ก็พอดีแอนเอาอุปกรณ์มาด้วยโชว์ได้เลยไหม
ถูกเราเลยจ้ะ
โชว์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 
น่านะคะ
เปิดอุปกรณ์ทำมาหากินเลยจ้ะ
<laughs> อุปกรณ์ทำมาหากินนะคะก็มีนิดหน่อยนะคะ
เอาที่คุณแม่บ้านมีได้
อ่ะ
นะไม่ได้ไม่ต้องแบบว่า
นะคะ
ยุ่งยากขนาดไหน
เป็นพื้น
ค่ะ
ใช
ฐานติดติดบ้านไว้ติดบ้าน
่
อ่าอย่างแรกเลยนะคะก็จะต้องเป็นแป้งแข็งผสมรองพื้นนะคะ
ไว้ แป้งแข็ง
แป้งแข็ง
ใช่
ปกปกปกเหรอเลย <laughs> ทำไมเรียกว่าแป้งแข็งคะ
นะคะ
ก็แป้งมาอัดให้มันแข็งให้คุณจะได้ใช้ง่าย
อ๋อ
คือแป้งแข็งเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยนวลใสได้เลยอย่างเร่งด่วนเขาเรียกว่าเป็นสวยเร่งอะไรนะสวยเด้งเร่งด่วน
อืม สวยเด้งเร่งด่วน
อ๋อ
อ่านะคะ
อ๋อแต่มีผสมผสมของรองพื้นด้วย
ใช่แล้วก็ใช้ง่ายมากด้วยเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากมาย
ค่ะ อ๋อไม่ต้องลงรองพื้นก่อนก็ได้เนาะ
อ๋อโอเค
สามารถผิวสวยได้เลย
ค่ะ
ชิ้นแรกนะครับแป้งแข็งอ่ะชิ้นต่อไป
แป้งแข็งผสมรองพื้นค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็
มาเดี๋ยวผมถือไว้ให้เอาเก็บไว้
จะต้องเป็นอุปกรณ์ที่ให้สีสันเนาะนะคะก็คือ
อุปกรณ์ให้สีสันคือดินสอสีสีเทียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สีน้ำ
คุณเติ้ล ทำก็สวยเลือกได้ไหมฮะ
ต่อไปก็จะเป็นพวกจานสีจานสีเขาเรียกว่าสีทาทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นสีทาตาหรือว่าสีทาแก้มนะคะอันนี้
โอ้นี่
อ่า
เนี่ยจะเป็นสำหรับช่าง makeup artist เนอะนะคะก็อาจจะดูแบบเป็นเซตใหญ่สักเล็กน้อย
จ้ะ เยอะหน่อยหลายสีหน่อย
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารบกวนนิดนึงนะคะสำหรับคนที่แบบเราซื้อไว้ใช้เองนะคะก็อาจจะ
ได้ค่ะ เล็ก
เลือกเป็นเล็กๆนะคะที่แบบว่ามีขายทั่วไปตามท้องตลาดเนาะ
อื ม
ๆอ๋อเฉพาะสีที่เราชอบเนาะ
นะคะ ใช่ที่มีสีทาตาสีทาแก้มแล้วก็มีทาปากไปด้วยในตัวอะไรอย่างนี้
ประตูน้ำมีไหมอย่างนี้สำเพ็งมีใช่ไหมหาง่าย
มีค่ะแต่ว่าแนะนำให้ใช้เป็นอุปกรณ์ที่มีคุณภาพดีนิดนึง
<laughs> เพราะว่าเหมือนกันจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เช่นเครื่องสำอางที่มีคุณภาพ
ไม่อย่างน้อยก็คือทาแล้วเนี่ยสีก็คือติดโทนแล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยกับผิวเราด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อ ก็ต้องเช็คนิดนึง
ค่ะ
โอเค มีอะไรอีกไหมฮะ
นะคะแล้วก็จะมีเป็นที่ดัดขนตานะคะมาส
จ้ะ
คาร่า
คาร่าทำให้ตาเนี่ยดวงตาสดใสขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็จะมีลิปสติก
อ่า อ่า
อืม
นะคะลิปสติกนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ละ
แล้วก็ แต่ว่าสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะที่แบบสำคัญมากๆเลยนะคะอยากให้มีกันทุกคนก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแปรงแต่งหน้าแหมแปรงแต่งหน้าชุดเล็กนะคะสำหรับใช้ในบ้านเนอะนะคะใช้เองนะคะก็
อ๋อ ปกติฉันใช้นิ้ว
ใช้ใช้นิ้วไม่ดีใช้นิ้วไม่ดีค่ะคุณปุ๊
ใช้นิ้วได้ไหม
หน้าเหี่ยว
กกี้เพราะว่าเอ่อนิ้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราขยี้ขยี้ลงไปใช่ไหมคะหนังตาหนังหน้าเราเนี่ยเหี่ยวได้ง่ายมากเลยื
อ ม
นะคะควรจะใช้เป็นแปรงดีที่สุดค่ะ
อ่ะ โอเค
อ่ามาถ้าอย่างนั้น
ดูอุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวให้
อืม
รบกวนให้คุณแอนสอนการแต่งหน้าเลยดีกว่าสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากแต่งหน้าออกงานทั้งกลางวันและกลางคืนได้ไหมคะช่วยสอนนิดนึง
ได้เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้หญิงรีบไปใครไม่มีรีบไปหามายืมคนข้างบ้านมาก่อนก็ได้ลิปสติกแป้งเฟิงนะครับรอเตรียมไว้เดี๋ยวคุณแอนจะมาสาธิตให้เราดูกันนะครับกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งช่วงหน้าจ้า
ยืมอุปกรณ์มาเตรียมไว้ หมายเลขหนึ่งค่ะ
Lady First.